สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกิจการบทที่ 11 ข้อ 19 ถึง 24 กิจการบทที่ 11 ข้อ 19 ถึง 24 บอกไว้อย่างนี้ว่าคนทั้งหลายที่กระจัดกระจายไปเพราะการข่มเหง เนื่องจากสเตเฟนก็พากันไปยังเมืองฟินิเซีย เกาะไซปรัส และเมืองอันติโอก และกล่าวพระวจนะกับยิวพวกเดียว แต่มีบางคนในพวกที่กระจัดกระจายไปนั้นที่เป็นชาวเกาะไซปรัส และชาวไซรีน คนเหล่านี้เมื่อมาถึงเมืองอันติโอกก็ประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้ากับพวกกรีกด้วย และพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับพวกเขา คนเป็นจำนวนมากที่เชื่อก็กลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ข่าวนี้แพร่มาถึงหูของคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาจึงส่งบาราบัสไปที่เมืองอันติโอก เมื่อบาราบัสไปถึงและได้เห็นพระคุณของพระเจ้าก็ปิติยินดี จึงเตือนคนเหล่านั้นให้ตั้งจิตใจ มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ บาราบัสนั้นเป็นคนดีเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และความเชื่อ คนที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทวีจำนวนมากขึ้น เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอพระเจ้าสอนเรา ขอให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ ขอให้เราสามารถที่จะ นำพระวจนะพระองค์มาใช้ในชีวิตของเราในวันนี้ได้ เราอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน ครับ เมื่ออ่านตอนนี้นะครับ ในกิจการบทที่ 11 ก็นึกถึงคำว่ากระจัดกระจายนะครับ กระจัดกระจายนี่คงเป็นภาพของ ความ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้กระจัดกระจายใช่ไหมครับ คนทั้งหลายคริสเตียนทั้งหลายได้ถูกกระจัดกระจายเพราะการข่มเหง เรื่องของสเตเฟนที่ถูกหินขว้างตายนะครับ แล้วก็คริสเตียนก็คงเสียขวัญกันมากนะครับ แต่ว่า เขาเหล่านั้นกระจัดกระจายไปในเมือง ของพวกเขาหรือไปในเมืองที่พูดภาษาเดียวกับเขานะครับ บางคนก็ไปกล่าวพระวจนะกับพวกยิวใช่ไหมครับ พวกเดียวกันนะครับ แต่มีบางคนก็ได้ที่เขาเป็นคนเกาะไซปรัสชาวไซรีนนะครับ เขามาถึงเมืองอันติโอกเนี่ยนะครับ เขาก็ได้กล่าวข่าวประเสริฐ กับพวกกรีกด้วยนะครับ ทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เกิดปัญหาขึ้นในชีวิตของเรานะครับ เราสามารถที่จะนำสิ่งเหล่านั้น มาเป็นแรงผลักดันให้เราในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้นครับ พี่น้องเคยเห็นปัญหาเป็น พลังไหมครับ ปัญหาคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้มากขึ้น โอ้โห นี่เป็นภาพที่เราเองอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เราเห็นว่าปัญหาคือสิ่งที่หยุดเราใช่ไหมครับ ปัญหาคือทำให้เราฝ่อแล้วก็หมดกำลัง แต่ว่าพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นครับ หนุนใจให้เราทำในสิ่งที่เราถนัดต่อไปครับ คือการพูดภาษาเดียวกันกับคนที่เขาฟังเราได้ครับ ภาษาเดียวกันอาจจะหมายความถึงคนที่อยู่ในที่ทำงานเราที่เป็นคน ใกล้เคียงกับเรา ภาษาเดียวกันอาจจะหมายถึงคนบ้านเดียวกันนะครับเราอาจจะกลับไปยังบ้านเกิดของเราแล้วก็พูดภาษาเดียวกันกับคนเหล่านั้นภาษาเดียวกันอาจจะเป็นคนเฉพาะกลุ่มที่เป็นเราเท่านั้นนะครับที่สามารถเข้าถึงเขาได้อาจจะเป็นแค่คนกรีกที่เราพูดกรีกได้อาจจะเป็นแค่คนไซปรัสนะครับที่ต้องพูดภาษาเดียวกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเรายังคงรับใช้พระเจ้าอยู่นะครับ และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็คือว่า พระหัตถ์พระเจ้าอยู่กับเขาครับและคนเป็นอันมาก กลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า เวลามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับแล้วถ้าเราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าดูสิครับ ไม่ใช่ว่าเมื่อเขากระจัดกระจายไปแล้วก็พระหัตถ์พระเจ้าอยู่กับเขาแล้วเขาเกิดผลทันทีใช่ไหมครับเขาจะต้องเริ่มต้นรับใช้พระเจ้า ทำในสิ่งที่พระเจ้าให้เขาทำครับ ดังนั้นเวลาปัญหาเกิดขึ้นนะครับชีวิตของเรานะครับไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ให้เราเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะยังคงทำงานให้พระเจ้าอยู่นะครับและเราจะเห็นผลนะครับว่าคนเป็นอันมากเลยครับได้กลับมาหาองค์ผู้เป็นเจ้า วันนี้ผมว่าเราอาจจะไม่ได้เจอปัญหาแบบกระจัดกระจายไปนะครับแต่ว่า มันอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเราที่ทำให้เราเองละเลยในการรับใช้บางอย่างที่พระเจ้าใส่มาในชีวิตของเราครับเป็นความถนัดส่วนตัวที่เรามีอยู่แล้วและเราทำสิ่งนั้นได้ดีครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับเพราะว่าในที่สุดพระคัมภีร์ตรงนี้บอกนะครับว่ามีคนหนึ่งครับจากนั้นคริสตจักรในเยรูซาเล็มก็ได้ส่งคนมาช่วยครับคนคนนั้นคือบาราบัสครับ เขาได้หนุนใจคริสเตียนต่างๆเหล่านั้นให้ตั้งมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือเขาเป็นคนดีและเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนที่เชื่อในพระเจ้าก็ทวีมากขึ้น นะครับ ผมชอบคำว่าทวีนะครับมันตรงกันข้ามกับกระจัดกระจายถูกไหมครับมันตรงกันข้ามกับปัญหาเมื่อพระเจ้าให้เกิดบางอย่างขึ้นเมื่อเรามั่นคงในพระเจ้าเรายังคงทำหน้าที่ของเราอยู่พระเจ้าจะอวยพรให้มันทวีมากขึ้นครับขอหนุนใจพี่น้องด้วยกันในจากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรเราครับสวัสดีครับ